ถ้าไปตลาดท่าดินแดง ร้านห่านพะโล้ฉั่วเจียบง้วนต้องเข้ามาอยู่ในหัว เพราะว่าร้านนี้เขาเปิดมากว่า 100 ปี ห่านพะโล้ของร้านนี้เขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เพราะว่าความหอมของเครื่องตุ๋นพะโล้ที่เป็นหัวเชื้อมาตั้งแต่รุ่นเหล่ากง ไม่ว่าจะผ่านไปกี่รุ่นต่อกี่รุ่น ทางร้านก็ยังคงคอยเติมและคอยตุ๋นอยู่ทุกวันทำให้รสชาติยังคงเป็นแบบต้นตำรับ ส่วนตัวเนื้อห่านนั้นมีความแน่น นุ่มแล้วก็หนึบ ไม่เหนียว กินกับน้ำส้มสายชูคืออร่อยอย่างลงตัว เพราะว่าน้ำส้มของที่นี่เขาจะเป็นน้ำส้มที่หมักมาจากข้าว เลยได้ความนัว รสชาติไม่เปรี้ยวโดด และอีกเมนูเด็ดของทางร้านที่พลาดไม่ได้ก็คือไส้ห่านพะโล้ที่ลวกมาได้อย่างพอดี ทั้งความหอมของเครื่องพะโล้เคี้ยวกรุบๆกินได้อย่างเพลินๆไม่เหนียว ส่วนใครที่ชอบเลือดต้มพะโล้เราก็อยากให้มาลอง เพราะว่าอันนี้อร่อยไม่ธรรมดาเหมือนกัน ใครที่ยังไม่เคยกินห่านพะโล้มากินดูอยากให้ลองเปิดใจดู ร้านเขาตั้งอยู่ที่ตลาดท่าดินแดงเปิดทุกวัน 8:30 ถึง 4 โมงเย็น แต่ขอบอกไว้ก่อนว่าห่านพะโล้หมดค่อนข้างเร็ว ต้องรีบเลยมากินดู